สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการซื้อตัวนะครับ ที่จะทำให้เราประหยัดงบของสโมสรได้เกินครึ่งเลยนะครับ ก็เราลองมาดูครับส่วนนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นค่า asking price นะครับ มันคือค่าตัวที่เราจะต้องยื่นให้กับดอร์ทมุนด์ถ้าเราอยากได้เจดอนซานโชก็คือ 90 ล้าน 90M ถ้าเกิดเราให้ไปสัก 80 ล้าน ดอร์ทมุนด์ปฏิเสธทันที ไม่คุยต่อด้วย แต่เรามีวิธีที่จะทำให้เราได้เจดอนซานโชเพียง 40 ล้าน ลองไปดูนะครับว่าทำยังไง ก็คือเข้าซื้อตัวปกติเลย จ่ายก่อน 20 ล้าน และผ่อนอีก 3 งวด อีก 20 ล้าน แต่ตรงนี้ครับ เราจะมาเพิ่มให้ดอร์ทมุนด์สามารถยืมตัวเจดอนซานโชไปใช้ต่อได้ถึงฤดูกาลหน้า และเราจ่ายค่าเหนื่อยแบบเต็มจำนวนด้วย แต่ว่าเราจะใส่เงื่อนไขตรงนี้ก็คือ can be recall เข้าไปเพื่อที่จะสามารถดึงตัวนักเตะกลับมาได้หลังจากการเซ็นสัญญา 28 วัน ซึ่งเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่า แต่ว่า <laughs> ต้องลองยื่นข้อเสนอไปก่อนนะครับว่าดอร์ทมุนด์จะโอเคหรือเปล่า เรียบร้อยครับ เขียวมาเลยครับ ก็คือยอมรับข้อเสนอได้แบบง่ายๆเลย จากนั้นก็เข้าไปคุยเรื่องสัญญาเรียบร้อย มีค่าสัญญาให้กับตัวนักเตะอีก 5 ล้านนะครับ แหม โอเค งั้นเราขออนุญาตกดพักล้อนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลามาก คือวิธีนี้จริงๆแล้วเว็บนอกหรือฝรั่งเนี่ยเขาคิดค้นมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่าผมเอามารีรันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจกันง่ายๆขึ้นนะรอสักครู่ ไม่ได้อัดคลิปนานก็ลิ้นอาจจะพันกันหน่อยนะครับ โอเค ลองด ดู เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเซ็นสัญญาเรียบร้อยตอนนี้เจดอนซันโชเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเซ็นกันวันที่ 8 นะครับ เดือน 7 เดี๋ยวเราจะลองมา กดพักร้อนดูนะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เราไม่สามารถเรียกตัวเขากลับมาได้ ต้องรอ 28 วันหลังจาก มีการเซ็นสัญญา โอเค ผมกดวันที่ 7 เลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็วันที่ 7 เรียบร้อยนะครับ ถึงเวลาที่เราจะดึง ตัวนักเตะกลับสู่ทีม ผมขอบอกตรงนี้นิดนึงก็สำหรับใครที่มี in-game editor จริงๆหลังจากเซ็นสัญญาสามารถ terminate loan ได้เลยนะครับ แล้วก็นักเตะมันก็จะย้ายมาสู่ทีมเราทันที แต่ว่าเกิดใครที่ไม่อยาก โกงจนเกินไป <laughs> ก็อาจจะรอก็ได้ครับ แล้วก็ทำการ กดตรงนี้ครับ recall from loan เรียบร้อย ก็เรียบร้อยนะครับ เจดอนซันโชเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มตัว แล้วนะฮะ ด้วยค่าตัวเพียง 40 ล้านปอนด์ ใครจะไปเชื่อ คนทำมันก็คิดได้นะวิธีนี้ ผมก็ จริงๆเมื่อก่อนอะ เคยลองพวกยื่นข้อเสนออะไรพวกนี้ แต่ไม่มีทีมไหนที่มันโอเคเลย พวกภาคกันก่อนอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีภาคนี้มันทำได้ เดี๋ยวเราลองไปดูคนอื่น นักเตะคนอื่นว่าจะทำได้ อีกหรือเปล่า เอาใครดีอะ เอาเป็นเราตาโลมาติเนส ค่าตัว 71 ล้านปอนด์ครับ จริงๆ ถ้าเกิดค่าตัวไม่แพงมากเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ แต่ว่าลองดูก่อน ผมยื่นไป 15 ล้าน 2 อันก็เป็น 30 แล้วก็ ยืมตัวจนจบฤดูกาลหน้าเหมือนเดิมเลย เนี่ย อินเตอร์รับข้อเสนอ คือมันง่ายมากนะ ก็ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ แล้วก็มาบอกกันด้วยว่า มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้อะไรยังไงนะครับ หรือสงสัยอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์ถามกันหรือ inbox มาถามก็ได้นะครับ โอเคครับผม ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าช่วงไหนเหมือนกันนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับ ก็ แวะเวียนเข้ามาดู skin ทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆก็ออกไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเลย รอภาคใหม่อย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอเคครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ